สุดสวาทขาดลมลอย โอ้รักยังคงคอยคอยด้วยใจ ร้อนเรา ดวงใจ ดังมีไฟแผดเผา เขาพรากรักเรา ต้องอาบเช้าร้าวสวง ยากนักเหลือที่จะหักใจ ความรักนี้ไฉน เกิดกับใครก็ห่วง จนตายก็ยังรัก แนบสวงใจรัก ใจหวง ห่วงอาลัยให้รักคืน บ่วงสวาทขาดคลายคลอน ปวดร้าวใจร้อนร้อน ฉันต้องนอนร้องไห้ เธอเป็น สุดที่รัก จากใจ แม้ผิด พลั้งไปให้อภัยเสมอมา โอดรัก ใครทำให้พรากกัน จงรู้ว่าฉัน เฝ้าโศกสันครวญหา ใจเดียวซื่อตรงและ บูชา ยังรัก หนักหนา กรุณาขอรักคืน บ่วงสวาท ขาดจากใจ ถูกเขาเอาคืนไป มองมนใจไร้ชื่น ทำไมให้มาแล้วเรียกคืน มิยัง มิยืน สุดกล้ำกลืนฝืนทน รากรัก ควักใจไปจากสวง รากรักที่หวง เจ็บในสวงคืนคม ทรมานด้วยคิดถึงคู่ชม บุญน้อยไม่สม ต้องตรอมตรมในหัวใจ ปวงสวาท ขาดคลายคลอน ปวดร้าวใจร้อนร้อน ฉันต้องนอนร้องไห้ เธอเป็นสุดที่รักจากใจ แม้ผิด พลั้งไปให้อภัยเสมอมา โอ้รักใครทำให้พระกัน จงรู้ว่าฉัน เฝ้าโศกสันครวญหา ใจเดียวซื่อตรงและบูชายังรักหนักหนา การุณาขอรักคืน